สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องครับผมนะครับมาเปิดราคาควายนะครับอยู่หน้าคอกนารักนะครับคือเก่าครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับผมน้องบีมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับ
มื้อนี้มีสองตัวเด้อจ้า
นะครับก็มาแบ่งปันพี่น้องเขาคือเก่านะครับในราคาเกษตรกรนะครับผม
แม่นจ้า จ้า
นะครับชุดที่แล้วก็ผิดไปแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกเสียงทุกสายนะครับที่โทรถามไทยกันเข้ามานะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้ก็มาแบ่งพี่น้องเขาอยู่2ตัวนะครับมาสอบถามนะครับกันกับตัวแรกนะครับรายละเอียดเป็นไงครับแม่นี่
จ้า ตัวนี้แม่ท้องเด้อจ้า
โอ้เป็นแม่ท้องแล้วครับผม
แม่นค่ะแม่ท้องกับหยกมงคลจ้า
ฐานะก็คือท้องกับพอ
หยกมงคลจ้า
ยกมงคล
แม่นจ้าเอกสารครบแล้วจ้า
นะครับ ได้อีกเดือนแล้วครับ
ท้องได้4 เดือนจ้า
นะครับ4 เดือนแล้วครับพี่น้องครับผมนะครับอัลตราซาวด์ตรวจท้องให้แล้วนะครับผม
แม่นจ้า จ้าอัลตราซาวด์ตรวจท้องให้เรียบร้อยจ้า
นะครับผมเพิ่นสูงไรไปไหนครับแม่นี่
เพิ่นสูงอยู่ที่135บวกลบจ้า
135บวกลบนะครับได้ลูกมาแล้วตัวครับ
แม่นจ้า ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้าตัวที่สองอยู่ในท้องเลยจ้ะ
ครับผมตัวที่2อยู่ในท้อง
แม่นจ้ะ
นะครับผมเปิดราคาไปหลายไปไหนครับแม่นี่
เปิดไว้65,000 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้อง
65,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมถือว่าซื้อ1ได้2ครับราคานี่
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับราคาเปิดไว้แค่65,000 บาทเท่านั้น
จ้ะที่สำคัญก็ต่อรองได้จ้ะ
นะครับ ครับผม นะครับรวมส่งให้คือเก่านะครับผม
รวมส่งให้คือเก่าจ้ะ
นะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผมหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับผมหน้าตาสวยครับพี่น้องครับผมนะครับวงเขาอุ้มบาทงามครับพี่น้องนะครับตานะครับเบิ่งเอานะครับเบ้าตาสวยนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอเอิ้งบักพร้าวใหญ่ครับพี่น้องที่สำคัญตัวนี้จุดเด่นคือถุงเท้าชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเอิ้งบักพร้าวกว้างๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนะครับกีบเล็บกีบเท้านะครับธรรมชาติของเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับท้ายมนนะครับพี่น้องหางพัวยาวพัวใหญ่ดีนะครับผมนะครับโดยรวมแล้วก็บ่มีตำหนินะครับ
จ้ะ บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับบ่มีตำหนินะครับรับประกันตำหนินะครับเราก็รับประกันท้อง
แม่นจ้ะรับประกันตำหนิรับประกันท้องจ้ะ
นะครับ จูงย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวทวนรายละเอียดพี่น้องเบิ่งสำหรับตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องนะครับ
แม่นจ้ะแม่ท้องจ้ะ
ท้องกับพอยกมงคล
จ้ะเอกสารครบจ้ะ
นะครับ ได้เดือนครับ
ได้4 เดือนจ้ะ
4 เดือนนะครับสูงอยู่ที่
135บวกลบจ้ะ
135บวกลบนะครับผม เปิดราคาไว้
65,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
65,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ65,000 บาทราคานี้ต่อรองกันได้
แม่นจ้ะ
ครับรวมส่งคือเก่าครับผมพี่น้องมักตัวนี้โทรมาสอบถามกันได้เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะครับหรือสี
จ้ะ จ้ะ
add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้ครับพี่น้องครับผมนี่ครับงามสิครับพี่น้องไปเลี้ยงครับควายนะครับ ควายทองนะครับพี่น้องครับผมนะครับทองที่2อยู่ในท้อง
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องความงามของเพิ่นนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งกับ ตัวหนึงครับ ครับพี่น้องครับผมนะครับมาเบิ่งกับแม่ที่สองตัวนี้นะครับผม
จ้า
นะครับแม่นี่สถานะเป็นไงครับ
แม่นี่พร้อมสิขึ้นพอดีจ้ะ
โอ้เป็นแม่
แม่พร้อมผสม
แม่พร้อมผสม
แม่จ้ะ
นะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
นี่ลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
นะครับมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับผมตอนนี้สถานะก็คือพร้อมผสม
แม่จ้ะ แม่จ้ะ
นะครับผมเป็นแม่แยกลูกนะครับเพิ่นสูงไรเป็นไงครับ
จ้ะ เพิ่นสูงอยู่ที่133บวกลบจ้ะ
133บวกลบนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเนื้อโตลำคิงดีครับ
แม่จ้ะ มาดี
อ่างยาวดีครับพี่น้องแม่นี่
จ้ะ
นะครับผมเบิ่งเอานะครับแม่นี่แบ่งพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไงครับ
เปิดไว้55,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
55,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผมราคาแค่55,000เท่านั้น
จ้ะ แม่จ้ะ
นะครับราคานี้ต่อรองกันได้เนาะครับผม
ต่อรองกันได้จ้ะจัดส่งหอดนาคอกนารักคือเก่าจ้ะ
ครับพี่น้องครับผมเบิ้งอัตลักษณ์หน้าตาเพิ่นนะครับขนเขาใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมหน้าตาสวยตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมนะครับหน้าทางดังคมในแม่นี่เบิ้งเอาอ่องคอนะครับบักพร้าวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยจ้ะแม่นี่
นะครับเบิ้งคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้าเพิ่นครับพี่น้องธรรมศาสตร์ของเพิ่นครับผม
จ้ะ
เบิ้งเอานะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง นะครับท้ายดีนะครับหางสวยครับนะครับโดยรวมแล้วก็บ่มีตำหนิครับแม่นี่เนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับผมจูงย่างครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับผม
อะไร
นะครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องรับประกันตำหนิให้แม่นี่
แม่นจ้ะหู้พร้อมจ้ะนี่
นะครับ เพิ่นพร้อมสิขึ้นพอดีครับเพิ่นว่า <laughs> เพศบวมๆอยู่ครับพี่น้องครับผมนะครับทวนรายละเอียดให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับแม่นี่ครับเป็นแม่แยกลูกพร้อมผสมนะครับได้ลูกมาแล้ว
จ้ะ แม่นจ้ะ ได้ลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
2 ตัวสูงอยู่ที่
133บวกลบจ้ะ
133บวกลบนะครับผมเปิดราคาแบ่งพี่น้องเขาไว้แค่
55,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
55,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผมถือว่าราคามีรวมส่ง
แม่นจ้ะราคารวมส่งราคากระต่อรองได้จ้ะ
นะครับ ต่อรองได้อีกนะครับผมของแถมมันก็มีให้คือเก่าครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ่งเอาแม่งามสิครับก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับมื้อนี้มีอยู่2ตัวนะครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับก็ฝากติดตามคือเก่านะครับผม
จ้ะ
นะครับฝากติดตามทั้งช่องทางนะครับ
ทางช่องทาง YouTube คอกน้องบีมจ้ะ
ครับ
หรือว่าเพจ Facebook กับคอกน้องบีมคือกันจ้ะ
ครับผมเบิ่งเอาครับพี่น้องท่านี้ครับเบิ่งหน้าเบิ่งเบิดครับพี่น้องครับผมนะครับผู้ใดอยากมาชมก็ได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ
คอกของเขาก็ตั้งอยู่ที่บ้านกระนวนจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมรบกวน
อยู่ในตัวอำเภอซำสูงเลยเด้อจ้ะ
พี่น้องผู้ใดสิมาเบิ่งเนาะครับก็โทรเข้ามาก่อนเนาะครับผมนะครับรายละเอียดยังคุยกันเพิ่มเติมขั้นมักตัวใดเนาะครับผมนะครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ
มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเข้าไว้ซ้ำนี้ควายงามถือว่าราคาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเข้าไปเลี้ยงนะครับสำหรับคอกควายน้องบีมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ สวัสดีจ้า